สวัสดีครับพบกับผมสามารถแลนด์นะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับอยู่ที่บ้านสวนคลอง14นะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับเป็นรอยต่อระหว่างปทุมธานีกับนครนายกนะครับก็มีคลอง14กั้นเขตแค่นั้นเองนะครับก็เป็นเหมือนได้2จังหวัดเลยนะครับซื้อแปลงที่ดินที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันนะครับในโซนที่เราจะเปิดให้ท่านลูกค้าได้เข้าเยี่ยมชมพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นโซน A นะครับในเฟสแรกที่เราจะเปิดขายนะครับโซนนี้โซน A นะครับโซนนี้โซน A ก็จำนวนทั้งหมด8แปลงนะครับแล้วก็โซน B นี่ครับ ก็ทั้งหมด8แปลงนะครับตอนนี้นะครับวันนี้ก็เตรียมเต็นท์ก่อนนะครับเตรียมเต็นท์เพื่อรอ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับท่านลูกค้าทุกคนนะครับที่จะเข้าเยี่ยมชมพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีบางท่านนะครับที่สอบถามมาว่าด้านในของวงกลมเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับหลังจากที่วันนี้นะครับรถไถนะครับรถไถแมคโครได้ปรับเคลียริ่งพื้นที่นะครับก็เดิมทีตรงนี้นะครับก็เป็นที่แสดงนะครับเป็นสถานที่แสดงพันธุ์กล้วยไม้ไทยนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2521 นะครับก็ถูกทิ้งไว้นานนะครับก็วันนี้ก็เข้ามาปรับปรุงพื้นที่นะครับ นี่ครับเข้ามาดูกันนะครับ ก็ด้านในนะครับ เดิมทีนะครับผังที่ถูกออกแบบไว้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับให้ความร่มรื่น เดิมทีนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนี้ให้สวยงามนะครับท่านลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมพื้นที่ได้นะครับต่อไปตรงนี้นะครับจะเป็น พื้นที่ที่สวยงามมากนะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดกับโครงการนี้นะครับนี่ครับผังวงกลมขนาดใหญ่ในพื้นที่นะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดโอกาสกับโครงการนี้นะครับบ้านสวนคลอง14อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่26นะครับวันที่26พฤษภาคมนะครับถึงวันที่28พฤษภาคมนะครับเข้าเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับวันที่เราเปิดขายในวันที่28ในวันที่29 30พฤษภาคมนะครับก็ โปรโมชั่นพิเศษดาว 50,000 เท่านั้นนะครับดาว 50,000 เท่านั้นกับพื้นที่400 กว่าตารางวา488 ตารางวานะครับดาว 50,000 ท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินได้นะครับสนใจก็ติดต่อคุณสามารถครับ0878079350นะครับด่วนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ